เรียนอาจารย์ประจำรายวิชาและสวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยค่ะ
พวกเรา นักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทย ชั้นปีที่หนึ่ง คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ ชุมชนบ้านท่าหินโงม
ตำบลท่าหินโงม อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ
ค่ะ มีสมาชิกดังนี้ค่ะ
ดิฉันนางสาวสิริประภาสาตีค่ะ
ดิฉันนางสาวปันทิตาปรับบุญเรืองค่ะ
ดิฉันนางสาวอาทิมาศหมันคำนวณค่ะ
ดิฉันนางสาวสุภัตตาเอกตาแสงค่ะ
และดิฉันนางสาวพัชราจันทวันค่ะ ขอ
ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ
ก่อนจะมาเป็นบ้านท่าหินโงม แต่ก่อนเป็นป่าดงดิบ ประมาณพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เริ่มต้นมีบ้านประมาณ สี่ถึงห้า หลัง ต่อมามีโรงเลื่อยจากรัฐบาลมาสัมปทานป่า และมีคนงานที่มาทำงานกับโรงเลื่อย แล้วเกิดการตั้งรกรากถิ่นฐานขึ้น ก่อนที่จะมาเป็นชื่อหมู่บ้านท่าหินโงม มีผู้ชายคนหนึ่งจะข้ามห้วยไป แล้วทำหินเหล็กไฟตกลงในน้ำ ผู้ชายคนนั้นจึงลงงมเอาหินเหล็กไฟอยู่ที่ท่าน้ำ และจึงได้เรียกว่าท่าหินโงมมาโดยตลอด และคำว่างม คนอีสานจะออกเสียงยาว เสียงจึงเพี้ยนมาเป็นคำว่าโงม จึงเป็นที่มาของชื่อหมู่บ้าน อาชีพหลักของชุมชนคือเกษตรกรรม ปลูกสวนยาง ผลไม้ ไม้ยืนต้น ชุมชนไม่มีการทำนา จึงทำเกษตรกรรมทั้งชุมชน เพราะสามารถทำเกษตรกรรมได้ตลอดทั้งปี
โครงสร้างของชุมชน มีผู้นำหมู่บ้านคือ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ชื่อนายอุทิศ ลาดจันทึก มีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และสารวัตรกำนัน เป็นผู้นำในการบริหาร ติดต่อและประสานงานกับหน่วยงานอื่นๆ
ประเพณีและวัฒนธรรมของชุมชนบ้านท่าหินโงม เดือนอ้าย บุญปีใหม่ เดือนสาม พิธีบวงสรวงปู่ด้วงย่าดี เดือนสี่ บุญผะเหวด เดือนห้า บุญสงกรานต์ เดือนหก บุญเบิกบ้าน เดือนแปด บุญเข้าพรรษา เดือนเก้า บุญกฐิน เดือนสิบ บุญข้าวสาก สารทลาว เดือนสิบเอ็ด บุญออกพรรษา และเดือนสิบสอง นิยมจัดพิธีมงคล
ประเพณีและวัฒนธรรมที่โดดเด่นของชุมชนบ้านท่าหินโงม คือ พิธีบวงสรวงปู่ด้วงย่าดี โดยในพิธีจะมีการเตรียมดอกไม้ ธูปเทียน ขันห้า ขันแปด หรือผลไม้ มีการรำบวงสรวง การเข้าทรง โดยงานจะเริ่มตั้งแต่หนึ่งค่ำถึงสามค่ำของเดือนสาม การจัดงานจะมีการจัดสามวันสามคืน และแต่ละวันจะมีมหรสพสมโภช ชุมชนบ้านท่าหินโงม มีทั้งผู้ที่นับถือศาสนาพุทธและศาสนาคริสต์ บางครอบครัวมีการนับถือศาสนาคริสต์ และชุมชนใกล้เคียงก็มีการนับถือศาสนาคริสต์เหมือนกัน จึงมีศาสนสถานทางศาสนา คือ โบสถ์ หรือวัดมารดาพระผู้ไถ่ ที่มีไว้เพื่อให้คนในชุมชนและพื้นที่ใกล้เคียงได้ทำพิธีทางศาสนา ส่วนคนในชุมชนที่นับถือศาสนาพุทธก็ไม่ได้มีการขัดแย้งหรือมีปัญหา เพราะสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข จึงทำให้เห็นว่าในชุมชนมีการกลมกลืนทางศาสนา